ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ท่านมาอวยพรวันเกิดครับผม วันนี้เป็นวันเกิดวันที่สามกรกฎาคมของมหาอวยครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ท่านมาอวยพรวันเกิดพรอันใดที่ประเสริฐอันดีงามครับ มอบกลับย้อนไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วทุกคนครับผม อันใดที่ดีงามก็ให้ถึงทุกท่านนะครับ พรอันใดที่ดีที่งาม ก็ให้ถึงย้อนกลับไปถึงท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณพิเศษครับที่ท่านมาอวยพรให้ผมมหาอวยครับผม ก็เป็นที่ซาบซึ้งใจเป็นที่สุดครับผม ก็ขอขอบขอบพระคุณด้วยใจจริงครับ วันนี้ก็มาทำอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิครับผม ตำบลนายางกลัดครับ อำเภอเทพสถิตมาเปลี่ยนเทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์แปด ครับ isuzu สามร้อยยี่ครับผม เปลี่ยนเทอร์โบเป็นเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ครับ ลูกเก่าไปไม่ไหวครับเลยมาทำเป็นโข่งซิ่งครับผมก็เดินท่อสามนิ้วครึ่ง ก็มีข้ออ่อนครับอยู่ข้างในครับข้ออ่อนสามนิ้วครึ่งครับผม อยู่ด้านใน แล้วก็ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่ครับ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว ก็เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวหน้าสิบครับ สามใบครับผม นี่ครับ ก็ต่อจากนี้ไปผมก็จะไป จังหวัดเลยครับผม ลุยงานต่อครับ เสร็จจากนี้ไปอันนี้ก็ข้ออ่อนอยู่ข้างในเป็นข้ออ่อนสามนิ้วครึ่งครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยใจจริงครับผม ที่ท่านติดตาม ผมมหาเวก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านอ่า อวยพรวันเกิดครับพรอันใดที่ประเสริฐอันสวยงามก็ย้อนกลับไปหา เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุก ทุกทุกท่านครับผม ขอขอบพระคุณด้วยใจจริงครับ นี่ตัวตัวนี้จำไปท่อเดิมครับ นี่ครับจำเข้าท่อเดิมแล้วก็ยิงยาวออกข้างนอกครับ อ่ะพี่อ่าสตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ที่ท่านให้กำลังแรงใจครับ ก็ต่อไปก็จะไป ต่อที่จังหวัดเลยครับผม อ่ะพี่เร่ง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 เลยครับ มิดพอๆครับผม ไว้ไปไปเบิ้ลไหนนะเบิ้ลเบิ้ลไหน เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลออกไปเบิ้ลออกไป ก็อยู่ใน step เดิมๆครับผม ไม่แปลงอะไรเยอะครับ เอาเน้นเน้นเน้นเดิมๆเลยครับผม เร่งเลยเร่งเร่ง เอาอีกร้อยอีกร้อยพอละ อีกอีกสักเดียว โอเคโอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปผมก็จะไปที่จังหวัดเลยต่อครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ท่านให้กำลังแรงใจ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ท่านอวยพรวันเกิดให้ผมมหาอวยครับผม พรอันใดอันดีอันงามอันที่ประเสริฐก็ย้อนกลับไปหา เอฟ ซี ทุกท่านครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ เดินทางใกล้ๆปลอดภัยเหมือนกันครับผม ก็ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาเบียดเบียนครับผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม